เอวคืบเดียว ยอมใจหุ่นนางเอกดังๆเฟิร์มขนาดนี้วันๆกินอะไรบ้างเนี่ย เป็นนักแสดงและนางงามที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ สำหรับชาม อัยวรินทร์โอสถานนท์มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และยังควบรางวัลอีกสองตำแหน่งคือรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน และรางวัลรักความเป็นไทย จากเวทีมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล่าสุดในอินสตาแกรมชามได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่เสื้อสายเดี่ยวสีหวานและกางเกงยีนเอวต่ำเผยให้เห็นหุ่นเฟิร์มและเอวคอด บอกเลยว่าหุ่นเป๊ะสุดๆชามในวัย สามสิบหก ปี บอกเลยว่าดูแลตัวเองได้ดีสุดๆ